บอสดำ เย็ดเป็ดมาตี3โอ้ยพระเจ้าจอร์จ มาตี3เลยครับบอสดำมาตี1นะผิดเวลาแล้ว เย็ดเปียด จัดไป31แม็กจะเอาอยู่ไหม ตัวดำเมี่ยมเลย อย่าหลุดตอนนี้นะ จะเดินไปไหน2แม็กผ่านไปแล้วยิงไกลครับมันก็เลย ยิงไกลมันก็เลย ใช้หลายแม็ก อย่าหลุดตอนนี้นะ ไม่คิดว่าจะเจอนะครับเนี่ย ว่าให้น้องมันออกไปแล้วให้น้องมันมาดักรอ เดี๋ยวขอเคลียร์ของตรงนี้ก่อน สี่อันน่าจะพอ กระเป๋ามีที่ว่างไหมกระเป๋ามีที่ว่างอยู่ ดูเขาดอกอะไร ดอกสไนด์2กระบอก แล้วก็หมวกบานหมด โอ้ งั้นก็เล่นในตัวขาวนี่ต่อ รู้สึกว่าจะ5 4แม็กนะครับเมื่อกี้ไอ้2 อะไร249 อันนี้จะเป็น <laughs> เมื่อกี้ดอกสไนป์มา2ก็บอกหมวก4ใบมันก็พอๆกัน หมวก5ใบ หมวก5ใบสไนป์2กระบอก ก็รู้สึกว่าบอสดำตัวที่อยู่ ตัวที่อยู่ในคุกข้างใกล้หลังนอหลาดตรงกลางเขาหน้า ผมยิงได้2รอบก็ยัง ดรอปไอ้ กล่อง สกินให้อยู่ หมวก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 มาทำไมหมวก เยอะแยะ โอเคครับ เจอบอสดำแบบไม่ตั้งใจ ก็ได้สไนป์มา2กระบอก ไมเซอร์ โอเคครับผม เวลาเมื่อกี้ตี 3กว่าๆโดยประมาณ ว่าตี 1เมื่อไม่เจอแล้วก็ คือ ผมก็อยากเข้ามาหาเก็บของก็ฟาร์มปกติ ทีแรกได้ยินเสียงร้องนึกว่าไอ้ตัวขาว พอวิ่งออกมากลับกลายเป็นไอ้ตัวดำแจ็คพอตซะนี่ โอเคครับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ